สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ชาติ โดยยังคงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมกิจกรรม
อาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่น แขกผู้มีเกียรติวินัยจราจร วิทยาลัยการอาชีพผู้เรียนเป็น80%ของผู้บุคลากรทั้งหมด 150 คนพื้น
ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นและผู้เข้าร่วม อุบัติเหตุการเสียชีวิตจาก การ
จัดลำดับในการยืนนิดนึงนะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นต่อค่ะ เป็นการบันทึกภาพการเปิด
ปลดล็อกก่อนครับปลดล็อกก่อนปลดล็อกเอาล็อกล็อกก่อนล็อกออกก่อน ธง checkered flag ด้วยครับให้สัญญาณปล่อยตัวนะครับ เหมือนฟอร์มูล่าวันนะครับ ขบวนเราวันนี้นะครับได้รับ การ ความร่วมมือจากลูกๆนักเรียนเรานะครับแผนกช่างยนต์เรานะครับ เกือบสุด ไปครับ ขับดีๆนะขับดีๆนะเดี๋ยว โอ้ยางหน้าประตูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนขบวนปิดท้ายนี่ก็เตรียมไว้สำหรับท่านเจ้าหน้าที่นะครับ ปิดท้ายด้วยคุณครูทองหล่อลินน้อยนะครับ Safety Instructor ไปครับทีละสองแถวนะครับตามครับตาม นะครับมาครับ พักผ่อนนะครับ การ ความร่วมมือจากลูกๆนักเรียนเรานะครับแผนกช่างยนต์เรานะครับ ไปครับ ขับดีๆนะขับดีๆนะเดี๋ยว โอ้ ครับขบวนเราวันนี้นะครับได้รับ การ ความร่วมมือจากลูกๆนักเรียนเรานะครับแผนกช่างยนต์เรานะครับ
อยากจะให้ ลูกหลานของเรานะครับมีความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวมหมวกกันน็อกและก็การขับขี่กฎหมายจราจรวันนี้ถือว่าเป็นโครงการแรกของ อาชีวศึกษาที่ เข้ากับนโยบายของท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณนะครับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบแล้วก็ท่าน เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับท่านยศพลเวรุโกเศศวันนี้ท่านก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ท่านยัง กล่าวให้การสนับสนุนแล้วก็เห็นโครงการนี้สำคัญที่สุดนะครับสถานศึกษาปลอดภัยนักเรียนนักศึกษาปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ